เอาต้องต้องต้องบางทีต้องเราต้องคุยกันก่อนนะว่าเพราะว่าบางทีเรื่องลิขสิทธิ์นะครับสำคัญมากเลยถ้าเกิดเอ่อเพลงที่ไม่ไม่มี
น้ำตาอีสานครับ
อ่านะครับอาจจะต้องต้องต้องเช็คกันก่อนว่ามีเสียค่าลิขสิทธิ์อะไรหรือเปล่าว่าตอนนี้รายละเอียดหรือว่าความยิบย่อยในการใช้เพลงทำมาหากินนี่มีมากมายเหลือเกินครับ ให้พี่ใหญ่จ่าย
ให้พี่ใหญ่จ่าย
พี่ใหญ่ค่าตัวคืนละเจ็ดร้อยจ่ายไม่ไหวแล้วจ้า เดี๋ยวรอให้สิริโชคหัวหน้าผมเพิ่มเป็น เจ็ดพันห้าร้อย ก่อน เพลงอะไรครับ
น้ำตาอีสานครับ
น้ำตาอีสานร้องให้แม่นะครับ
ลองให้คุณแม่นะครับ
แล้วก็ร้องร้องให้ทุกคนด้วย
นะ ลองให้ทุกคนด้วยที่ชื่นชอบนะครับในบทเพลงนี้นะครับ ปิดท้ายขอบคุณแฟนเพลงเดี๋ยวผมให้สักท่อนนะคุณแม่นะถือว่าปิด ฮะ เดี๋ยวคุณแม่ผม เปลี่ยนจากยี่สิบห้าปีเป็นร้อยปีเลยนะแม่นะ คุณแม่ ดิน แยกแตกระแหงต้นใบไม้ เจ้าแห้ง แรงไม่มี ฝืนมองไร นะ น้ำตาปรี ไม่มีน้ำจะทำนา โท เวน บันดาลให้ชาวอีสานสะอื้นกลืนกล้ำมุรา ไรปอแห้งตายโอนายข้า โปรดเมตตาช่วยเหลือคนจน ขอ กราบขอบคุณ ที่ได้รับไปอุ่นการุณจากแฟน เพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวงเมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรีจากแฟนเพลงทุกทุกที่ปราณีหลั่งไหล ผมขอฝากน้ำลีโอเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขออยู่คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง หรือดังกว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอ เทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟน เพลง ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือแล้วก็กำลังใจและก็รางวัลที่มอบให้กับน้องลีโอทุกชิ้นนะครับวันนี้น้องลีโอรู้สึกดีใจภูมิใจแล้วก็อบอุ่นมากๆนะครับที่วันนี้ทุกคน enjoy กันมากๆนะครับวันนี้น้องลีโอแสดงผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับไว้มีโอกาสหน้าเราได้มาพบปะนะครับเจอเจอและมาสนุกแบบนี้ด้วยกันใหม่นะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะครับเจ้าภาพทุกท่านนะครับก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็เฮงๆรวยๆกันทุกคนเลยนะครับขอบคุณเวทีของสามดาวนะครับแล้วก็ขอบคุณศรสุพรรณโชว์นะครับขอบคุณพี่ใหญ่พี่แขกนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับวันนี้สนุกมากๆนะครับถึงเวลาแล้ว นะครับที่น้องลีโอต้อง หมดหน้าที่ในวันนี้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ปรบมือดังๆกับลีโออธิปครับ ฝากติดตามฝากให้กำลังใจครับวันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับท่านเจ้าภาพที่น่ารักของเราครับโดยเฉพาะนะครับพ่อแบนและก็แม่ มนทานะครับก็ยังไงแล้วมีโอกาสก็พบปะเจอเจอกันอย่าเพิ่งรีบกลับขออนุญาตนะครับถ่ายรูปอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเก็บภาพความประทับใจเอาไว้ตรงนี้นะครับสำหรับพี่น้องแล้วก็แม่ๆนะครับรวมตัวกันหน้าเวที
ครับ เชิญเชิญด้านหน้าได้เลยครับเชิญด้านหน้าได้เลยครับอ่าเรียนเชิญ
นะครับ
ท่านเจ้าภาพด้วยนะครับท่านเจ้าภาพด้วยนะฮะ ขออนุญาตนิดนึงเลยครับ เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันนิดนึงนะฮะอ่ะยืนนิดนึงครับยืนนิดนึงครับขอขอขออนุญาตนะครับ ครับ อ่ะช่างภาพครับแม่แม่ครับอ่ะขยับมาทางด้านฟากฝั่งนี้ได้ครับ เชิญครับเชิญครับอ่า อ่า ทีมงาน ทีมงานขอไฟเคลียร์ด้วยครับไฟเคลียร์ครับ ตอนนี้ น้องลีโอผมหน้าเขียวเหมือนพระอินทร์เลยนะครับ อ่าโอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวผมนับหนึ่งสองสามแล้วก็ เฮฮากันได้เต็มที่ชูไม้ชูมือกันได้เต็มที่นะครับอ่ะหนึ่งสองสามเว้
โอ้โห ฮะ
อีกครั้งครับหนึ่งสองสามส่งเสียงดังๆชูมือสูงๆ
เราอะไรครับเนี่ยสองคนเนี่ย
อยากจะมีส่วนในการติดรูปในความประทับใจไปด้วยนะครับ
เดี๋ยวแม่แม่ถ่ายถ่ายรูปด้านล่างได้นะครับ
ก็ ครับก็สำหรับพี่น้องทุกท่านครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับ